เปิดโพสต์หน่อยบุษกรแทบไม่เชื่อสายตาค่ะ ภาพฉลองวันเกิดลูกชายทำตะลึง เรียกได้ว่าโตวันโตคืนจริงๆสำหรับสองหนุ่มน้อยน้องคุณกับน้องจุน ลูกชายสุดที่รักของหน่อยบุษกรกับเคนธีรเดชทายาทบ้านวงพัวพันธ์ที่ในตอนนี้โตขึ้นเรื่อยๆแถมยังดูเท่ถอดแบบคุณพ่อเคนมาแบบเป๊ะๆโดยก่อนหน้านี้ทำเอาคนเป็นแม่อย่างหน่อยบุษกรถึงกับออกมาโพสต์ภาพเขียนข้อความเอาไว้ว่าถึงเวลาแล้วเหรอนี้ที่ลูกชายจะพาว่าที่ลูกสะใภ้มาให้แม่ดูตัว พร้อมกับแคปชั่นที่เขียนเอาไว้ด้วยว่าอีแม่ใจหายตั้งตัวไม่ทัน คิดว่าจะรับได้แต่เตรียมใจว่าที่ลูกสะใภ้ช่วงนี้หน่อยก็จะอินเป็นพิเศษหน่อย เพราะว่าละครแม่สะใภ้ใส่สตรองจะออนแอร์แล้วด้วย และงานนี้มีคนเข้ามาให้กำลังใจแม่กันเยอะเลยค่ะ ล่าสุด สิบห้า ปีผ่านไปไวเหมือนโกหกจริงๆค่ะ เพราะเมื่อล่าสุดน้องคุณคุณธรรมและลูกชายคนโตของเคนธีรเดช ตอนนี้เริ่มโตเป็นหนุ่มแววความเท่มาเต็มค่ะ อายุแค่นี้ แต่น้องคุณตัวสูงสุดๆ ล่าสุดหน่อยบุษกรได้ออกมาโพสต์ภาพหลังจากที่จัดวันเกิดเรียบง่ายในครอบครัวให้กับน้องคุณ พร้อมแคปชั่นว่ายังคงเสียงหลงจนอายุ สิบห้า ค่ะ